ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์จะพาชม L50 ค่ะ รถสวยสภาพเดิมค่ะ รถคันนี้ราคา 570,000 ดาวเริ่มต้นที่ 60,000 ค่ะ ช่วงล่างค่ะ ลูกค้าสามารถออกผ่านธกส.สหกรณ์ได้ค่ะ ก่อนส่งลูกค้าทางร้านจะปรับสภาพตรวจเช็ครอบคันค่ะ บริการส่งฟรีค่ะ พร้อมอุปกรณ์ 2 ชิ้น ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ ร้านเราตั้งอยู่สามแยกไดโนเสาร์อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 0952503888 ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ